จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกมีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อย องศา ทุกชีวิตไม่สามารถดำรงชีวิตต่อได้ ยกเว้นเขาชายผู้เหลือรอดในวันโลกาวินาศเขาจะดำรงชีวิตอย่างไร ไปรับชมกับมิสเตอร์สปอยในภาพยนตร์เรื่องฟิน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ YouTube Premium ลดราคาเหลือเพียง สิบเก้า บาท หรือเพียงเดือนละ หกสิบเก้า บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ด่วน มีโปรพิเศษ สิบ ท่านแรกของวัน รับ YouTube Premium แบบถาวรเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาท สนใจ แอดไลน์มาที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้วันหมดอายุ แถมต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุใช้เมลเดิมได้ตลอดไปเลย อย่าลืม แอดมาที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ฟินเขาอาจไม่ใช่มนุษย์คนสุดท้ายของโลกใบนี้ แต่ฟินอยู่คนเดียวไม่เคยเจอใครมา สิบห้า ปีแล้ว ซึ่งมันก็คือเวลาที่โลกใบนี้ถูกดวงอาทิตย์ย่างสด ด้วยความหายนะทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเกิดจากพายุสุริยะที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยทะเลทราย อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ องศา โลกในตอนนี้ไม่เหมาะสำหรับสิ่งมีชีวิตอีกต่อไป ฟินจำเป็นจะต้องใส่เสื้อและหมวกที่สามารถกันรังสี ยู วี ที่ผิดธรรมชาตินี้ เพราะพายุสุริยะที่เกิดขึ้นมันทำลายเกาะสนามแม่เหล็กของโลกจนเสียหาย ตอนนี้โลกไม่มีเกาะใดๆที่จะป้องกันสิ่งมีชีวิตจากรังสีภายนอกได้ ชุดที่เขาใส่มันกันความร้อนที่เกิดขึ้นจากรังสี ยู วี ได้จริง แต่ข้างในมันยังร้อนเหมือนเตาอบ และมันทำให้อุณหภูมิตัวเขาสูงถึง สามสิบแปดจุดสี่ องศา มันอันตรายมากๆ ทุกวันของฟินนั้นคือไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและห้างต่างๆ เมื่อค้นหาทรัพยากรและอาหารที่ยังเหลืออยู่ แต่ทุกที่ที่เขาไปไม่มีอาหารและน้ำ แถมบนพื้นยังกองเต็มไปด้วยศพที่แห้งตาย ฟินที่เห็นสภาพแบบนี้ เขาไม่ได้กลัวหรือแปลกใจเลยสักนิด มันเป็นเรื่องปกติแล้ว เขาเดินไปโซนสัตว์เลี้ยง และก็ค้นหาสิ่งของที่มีประโยชน์ ในที่สุดเขาก็เจออาหารกระป๋องที่ยังเหลืออยู่หนึ่งกระป๋องแถมเป็นอาหารสุนัขไม่ใช่อาหารของคน แต่นี่ก็ทำให้ฟินดีใจไปได้อีกครึ่งค่อนวัน หลังจากค้นหาในห้างนี้จนหมดแล้ว เขาออกไปหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วพ่นสีทำเครื่องหมายไว้ว่าที่นี่ถูกกวาดเรียบไปแล้ว หลังจากนั้นเขาเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป้าหมายต่อไป หลังจากกลับขึ้นรถเขาก็เอาแผนที่ส่วนตัวของเขาขึ้นมาดู ที่ยังไม่ได้ไปกวาด เขาขับรถเหมืองแร่ไปในเมือง และค้นหาซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ระหว่างทางที่เขาเดินทางอยู่นั้นทันใดนั้นเสียงเตือน เอ ไอ ก็ดังขึ้น เอ ไอ เตือนว่าความดันอากาศลดลงกระทันหัน เมื่อฟินจ้องไปข้างหน้า เขาก็เห็นพายุทรายที่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว ฟินตกใจกลัว เขารีบกลับรถและรีบไปที่กำบัง ก่อนที่เขาจะโดนพายุทะเลทรายกลืนกิน นี่ก็เป็นอีกครั้งที่หนีรอดจากเงื้อมือของมฤตยูมาได้ หลังจากกลับเขาก็เอาทรายที่อยู่ตามตัวออกแล้วก็อาบน้ำอย่างสบายใจ เพราะนี่คือกิจวัตรประจำวันของเขา เขาต้องเจอกับรังสี ยู วี เป็นเวลานานๆ มันทำให้เขาป่วยเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้ ที่กำบังของเขาอยู่ในห้องใต้ดินแห่งหนึ่ง ที่นี่หลังประตูนั้นเป็นที่ที่ปลอดภัยจากรังสี ยู วี เมื่อฟินเดินไปที่หน้าประตู เราจะได้เห็นเพื่อนตัวเดียวของเขา มันเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงสิ่งเดียวที่อยู่กับเขาหลังวันสิ้นโลก และทุกครั้งที่ฟินเสี่ยงอันตรายในการออกไปหาอาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็เพื่อสิ่งนี้นี่แหละ มันก็คือสุนัขตัวนี้ที่เขาเก็บมาเลี้ยง หลังจากเอาอาหารให้สุนัขเสร็จ ฟินยังเลียช้อนที่เขาใช้มันเขี่ยอาหารให้หมา เพราะอาหารมันหายากมากๆ และตอนนี้เขาก็เหลืออาหารเพียงแค่น้อยนิด ที่สำคัญอาหารที่เขาหามาได้ มันลดน้อยลงไปทุกที ฟินค่อนข้างทุกข์ใจกับเรื่องนี้ หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็เริ่มงานของเขาอีกชิ้นที่ยังไม่สำเร็จ หลายปีผ่านมานี้ฟินได้ทดลองเกี่ยวกับ เอ ไอ อยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์ เอ ไอ การตื่นรู้ เอ ไอ การมีสติ อย่างมือหุ่นยนต์นี้แค่ฟินโยนหนังสือให้มัน มันก็สแกนเข้าหน่วยความจำด้วยตัวของมันเองได้ ตอนนี้มันอ่านหนังสือไปหลายหมื่นเล่มแล้วนะครับ มันมีคลังความรู้ต่างๆ มากมาย แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาซะมากกว่า งานหุ่นยนต์ เอ ไอ ของฟินเป็นไปอย่างราบรื่น ดูจากหุ่นยนต์หมาที่เขาสร้างขึ้น มันเหมือนกับว่ามันมีความนึกคิดและความรู้สึก ในตอนที่ฟินถอดตาเจ้าหมาหุ่นยนต์ออก มันก็แสดงออกว่ามันเศร้า ในวันถัดมาฟินก็เอาตาที่เพิ่งถอดมาจากหุ่นยนต์หมามาใส่ให้กับหุ่นยนต์ที่เขากำลังทดลองอยู่ และหุ่นยนต์ เอ ไอ ตัวแรกของเขาก็ได้กำเนิดขึ้น ตอนที่ฟินลองถามคำถามกับมัน มันสามารถที่จะพยักหน้าตอบได้ อีกไม่กี่วันผ่านไป หุ่นยนต์มันก็สามารถพูดคุยเป็นภาษาของมนุษย์ได้ แถมเมื่อมันเห็นหมาที่ฟินเลี้ยงอยู่นั้น มันยังทักทายเจ้าหมาอีกด้วย ตอนนี้งาน เอ ไอ ของเขากำลังราบรื่น เขาไม่รู้ว่าอันตรายกำลังคืบคลานมาหาเขาอย่างช้าๆ จนวันหนึ่งเกิดไฟกระชาก ฟินต้องขึ้นไปเช็คกังหันลมที่เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับพวกเขา หลังจากที่เช็คกังหัน ฟินได้เหลียวไปมองที่ไกลๆ สุดขอบฟ้า เขาได้เห็นพายุมหึมากำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ และในอีกไม่นานมันก็คงจะมาถึงเขา ฟินรีบกลับลงไปสั่งให้หุ่นยนต์ของเขารีบพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับพายุที่กำลังก่อตัวขึ้น หุ่นยนต์ได้บอกข่าวร้ายกับฟินว่าพายุมหึมานั้นจะเข้าจู่โจมที่นี่ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมันจะยาวนานถึง สี่สิบ วัน ฟินที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับกุมขมับ เพราะอาหารกระป๋องที่เหลือเพียงน้อยนิด เขาไม่สามารถผ่าน สี่สิบ วันไปได้แน่ๆ หนทางเดียวที่จะรอดนั่นก็คือรีบออกไปจากที่นี่ซะ ที่ที่จะโดนพายุมหึมา โหมกระหน่ำยาวนานถึง สี่สิบ วัน และฟินก็ได้เอาหัวของเจ้าหุ่นยนต์ที่ยังไม่มีตัวไปต่อเข้ากับร่างของมันที่ได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ฟินให้มันเริ่มหัดเคลื่อนไหว เดินด้วยตัวมันเอง ฟินเก็บทรัพยากรและอาหารทั้งหมดที่มีประโยชน์ออกไปจากที่นี่ หุ่นยนต์ก็เหมือนจะกลัวและร้อนใจกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็ทำได้แค่ชนไปทั่ว เพราะตาของมันเพิ่งถูกฟินเอาไปใส่ให้กับหุ่นยนต์นั่นแหละครับ ฟินที่กำลังจะไปจากที่นี่ก็ถอดกล้องวงจรปิดออก ฟินใช้กล้องวงจรปิดมาใส่กับเจ้าหุ่นยนต์หมาแทนที่ตาของมัน หลังจากทุกอย่างเรียบร้อย มันก็ได้เวลาที่พวกเขาจะอพยพไปจากที่นี่ ฟินได้ขับรถออกไป ลุยไปในเมืองร้างที่ปกคลุมไปด้วยทะเลทราย เขาเศร้าและเสียใจมากที่ต้องทิ้งที่กำบังที่อยู่มานานถึง สิบห้า ปี และทุกอย่างที่เขาทำนั้นก็เพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเอง ในตอนที่รถ อาร์ วี ลุยไปในเมืองนั้น เจ้าหุ่นยนต์ได้เปิดม่านมองออกไปข้างนอก มันค่อนข้างผิดหวังกับวิวที่ได้เห็น เพราะในหน่วยความจำของมันนั้นสิ่งที่มันจำได้เกี่ยวกับเมืองก็คือความสวยงาม มันช่างสวยงามสีวิไลและเต็มไปด้วยผู้คน เมืองที่เคยมีประชากรมากถึง หกแสน คน แต่ตอนนี้เป็นเมืองร้าง ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิต มองไปทางไหนก็มีแต่ทะเลทราย ฟินจึงอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบแปด เกิดปรากฏการณ์เปลวสุริยะต้นเหตุของพายุสุริยะได้ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกทันที และในพริบตาเดียวมันก็ย่างสดทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่กลางแดด โลกกลายเป็นดาวทะเลทรายในช่วงเวลาอันสั้นๆ ส่วนฟินที่รอดมาได้เพราะเขาทำงานในห้องใต้ดินที่เขาเพิ่งทิ้งมัน ฟินก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ การใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากและโลกในตอนนี้สิ่งที่เหลือเฟือที่สุดก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ เขาได้เดินทางไปยังโรงละครแห่งหนึ่ง ฟินมองไปที่ประตูของโรงละครและบอกกับเจ้าหุ่นยนต์ว่าประตูโรงละครยังล็อกอยู่ มันแสดงว่ายังไม่มีใครมาค้นโรงละครแห่งนี้ และฟินกับเจ้าหุ่นยนต์ก็เตรียมบุกเข้าไปในห้องค้นหาทรัพยากรที่มีค่าข้างในนั้น แต่ก่อนจะเข้าไปข้างใน ฟินจำเป็นต้องงัดประตูที่ล็อกอยู่นี้และเขามีเพียงไขควงเล็กๆที่ดูแล้วไม่น่าจะงัดได้นะครับ ฟินได้ขอให้เจ้าหุ่นยนต์มาช่วยงัดประตู เจ้าหุ่นยนต์ก็เดินมาช่วยฟินงัดประตู เจ้าหุ่นยนต์ได้งัดประตูทั้งบานเลยนะครับ หลังจากงัดประตูเข้ามาได้ ทั้งสองก็ได้พูดเล่นหยอกล้อกันในระหว่างที่ทั้งสองกำลังค้นหาทรัพยากรอย่างน้ำและอาหาร แต่ในโรงละครนี้ไม่มีเหลืออยู่เลย จะมีแต่ข้าวโพดที่หมดอายุไปแล้ว เมื่อฟินเห็นข้าวโพดที่หมดอายุ เขาก็ได้เรียกหุ่นยนต์ของเขามาดูวิธีการทำป๊อปคอร์น ฟินได้ไปเก็บฝาถังขยะเป็นกระทะแล้วอาศัยแสงแดดที่ร้อนระอุทะลุถึงหนึ่งร้อยองศาเป็นไฟทอดทั้งสองได้ยืนดูข้าวโพดที่ยืนระเบิดเป็นป๊อปคอร์น ฟินได้บอกกับหุ่นยนต์ไปว่านี่ก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง ระหว่างที่พวกเขากำลังสนุกอยู่นั้น ฟินก็เหลียวไปมองเห็นพายุทอร์นาโดกำลังมุ่งมาทางพวกเขา ฟินรีบสั่งให้เจ้าหุ่นยนต์ขึ้นรถเขาจะไปจากที่นี่ หลังจากที่ฟินและหุ่นยนต์ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ก็รีบเหยียบรถออกไปจากที่นี่ทันที เมื่อขับออกไปได้สักพัก เขาก็รู้ว่าความเร็วของรถมันเร็วไม่พอครับ ที่จะหลุดพ้นจากพายุทอร์นาโดนี้ได้ที่กำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ ในตอนนี้ฟินจอดรถและรีบลงจากรถ เขาหยิบสมอบกออกมาจากข้างในรถ และตอกมันลงไปบนพื้น เขาจะใช้มันยึดรถไม่ให้รถปลิวไปตามทอร์นาโด แต่หลังจากที่ฟินตอกสมอบกไปได้สองอัน เขาก็ไม่มีแรงที่จะตอกลงไปอีกแล้ว เจ้าหุ่นยนต์ที่เห็นฟินคุกเข่าหมดแรงอยู่นั้น มันก็เลยรีบเข้ามาช่วยฟิน ตอกสมอที่ยังตอกไม่เสร็จ หุ่นยนต์ที่ทั้งตัวเป็นเหล็ก มันใช้แค่กำปั้นเดียวเท่านั้น ก็ตอกสมอบกให้จมดินได้แล้ว หุ่นยนต์บอกให้ฟินรีบกลับเข้าไปเตรียมตัวรับมือกับทอร์นาโด ส่วนตัวเองจะจัดการกับพวกสลิงและสมอบกพวกนี้เอง ฟินรีบวิ่งขึ้นรถปิดผ้าม่านและคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย เมื่อเจ้าหุ่นยนต์กลับขึ้นมาบนรถก็พร้อมรับมือกับพายุทอร์นาโดแล้วเมื่อพายุทอร์นาโดมาถึงสลิงและสมอที่ฟินเป็นคนตอกนั้นก็ได้ขาดทีละเส้นทีละเส้นจนรถของพวกเขาลอยขึ้นไปบนในอากาศในตอนที่พวกเขาเหลือเพียงแค่สมอบกและเชือกสลิงอีกเพียงแค่หนึ่งเส้นที่ยังยึดพวกเขาไม่ให้หลุดลอยไปในพายุทอร์นาโดที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่เมื่อพายุทอร์นาโดผ่านไปรถ อาร์ วี ก็หล่นกระแทกลงพื้นอย่างแรงหลังทุกอย่างสงบลงฟินก็รีบออกมาตรวจเช็คความเสียหายเขาได้มาเห็นว่าสมอบกและเชือกสลิงที่ช่วยพวกเขาเอาไว้ไม่หลุดลอยไปตามลมมันเป็นฝีมือตอกสมอของเจ้าหุ่นยนต์นั่นเองความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทอร์นาโดไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากจะมีก็แต่ยางรถยนต์ที่แตกเท่านั้นและเมื่อฟินต้องการเปลี่ยนยางรถเจ้าหุ่นยนต์ที่มีแรงมหาศาลนี้ยังเป็นแม่แรงยกรถให้ฟินได้ด้วยมันยกรถ อาร์ วี ได้ด้วยมือเดียวดูเหมือนการทดลองของหุ่นยนต์ เอ ไอ ของเขาเนี่ยไม่ได้เปล่าประโยชน์เลยเพราะมันเป็นอะไรมากกว่าหุ่นยนต์เป็นเพื่อนร่วมทางเป็นแม่แรงเป็นค้อนตอกสมอบกที่สำคัญมันมีสตินึกคิดเป็นของตัวเองด้วยแต่การมีสตินึกคิดได้ด้วยตัวเองได้มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปเพราะในตอนที่ฟินลงรถไปพักผ่อนเจ้าหุ่นยนต์ของฟินมันเกิดอยากลองหัดขับรถมันเลยแอบขโมยรถ อาร์ วี ไปขับเล่นและผลของการแอบขับรถเล่นก็คือมันถอยไปชนซากรถที่ถูกทิ้งร้างอย่างจังเมื่อฟินได้ยินเสียงรถ อาร์ วี เขาตกใจแล้วรีบวิ่งไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยมีหมาของเขาวิ่งนำหน้าอยู่ฟินรีบเตะหมาให้หมาของเขาหยุดวิ่งและหันมาสนใจเขาเพราะการที่วิ่งออกไปกลางแดดนั้นอาจจะส่งผลให้หมาได้รับอันตรายได้หมาก็ตกใจที่โดนฟินเตะไปทีนึงมันถึงกับหยุดวิ่งฟินตะโกนบอกให้หุ่นยนต์ของเขาที่ขับรถออกไปกลางแดดนั้นให้มันเอาชุดกันรังสีมาเพราะฟินในตอนนี้ที่ไม่มีชุดป้องกันรังสีหากเดินออกไปเขาจะต้องถูกย่างสดแน่ๆแต่เจ้าหุ่นยนต์ไม่ได้ฟังเสียงสิ่งที่ฟินพูดแต่อย่างใดมันกลับถอยรถกลับมาเองโดยที่ฟินไม่ได้สั่งให้มันทำและผลของการคิดเองเออเองของมันมันทำให้รถที่มันถอยกลับมาชนเข้ากับเสาบ้านอย่างจังฟินเริ่มโมโหแต่ก็ไม่ได้ต่อว่ามันแต่ใช้ความอันตรายของรังสีสอนหุ่นยนต์ว่าการทำอะไรบุ่มบามนั้นมันอันตรายแค่ไหนเพราะเหตุผลสำคัญที่ฟินสร้างหุ่นยนต์นี้ขึ้นมาคือหลังจากที่เขาจากไปแล้วหุ่นยนต์ต้องเป็นคนดูแลเจ้าหมาแทนเขาหุ่นยนต์รู้ว่าตัวเองทำผิดและมันก็ฟังคำสอนของฟินอย่างสำนึกเวลาผ่านไปไม่นานฟินก็เลิกโกรธเจ้าหุ่นยนต์และยังสอนให้มันขับรถอีกด้วยและเหตุผลจำเป็นที่เขาจะต้องสอนให้เจ้าหุ่นยนต์ขับรถก็เพราะว่าอาการป่วยของเขามันแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้เขาปวดจนขับรถไม่ไหวหุ่นยนต์ของฟินต้องขับรถแทนเขาไปถึงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งหุ่นยนต์กลัวว่าฟินจะเจ็บจนลุกขึ้นไม่ได้มันตัดสินใจออกไปหายารักษาโรคให้กับเจ้านายของมันหุ่นยนต์ขับรถไปจอดที่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งและมันก็แอบเข้าไปข้างในเพื่อค้นหายาเพื่อจะมารักษาฟินโดยที่เจ้าหุ่นยนต์ไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันกำลังเดินเข้าไปหาอันตรายทีละนิดทีละนิดไม่นานหุ่นยนต์ก็เจอเข้ากับอาหารและยาแถมยังได้เสื้อคลุมเป็นของแถมมันดีใจมากที่เจอของมีค่าพวกนี้ไม่ใช่แค่นั้น มันยังเจอแจ็คพอตอีก เมื่อมันงัดตู้เก็บของในตู้เก็บของนั้นก็เต็มไปด้วยพวกยาและอาหาร มันคุ้มค่าจริงๆ กับการออกค้นหาในครั้งนี้ แต่มีจุดหนึ่งเจ้าหุ่นยนต์ที่ไม่ได้คิดมาก่อน นั่นคือตู้ที่มันล็อกอยู่ ก็เพราะของพวกนี้มันมีเจ้าของอยู่ ระหว่างที่เจ้าหุ่นยนต์กำลังกวาดของอยู่นั้น เจ้าหมาหุ่นยนต์ที่ออกมาพร้อมกับมัน ก็เจอเข้ากับกล่องคุกกี้ที่มีสีสันสวยงาม มันไม่คิดว่าของดีแบบนี้ทำไมถูกวางไว้บนพื้น มันก็ได้เก็บกล่องคุกกี้นั้นขึ้นมา แต่มือของมันมันสั้นยาวไม่พอทำให้มันล้มหน้าขมำ และมันก็โชคร้ายที่ห่อคุกกี้เป็นแค่ตัวล่อให้เหยื่อติดกับดัก เจ้าหมาหุ่นยนต์ล้มลงโดนกับดักเต็มๆ ทันทีที่มันโดนกับดัก เจ้าหมาหุ่นยนต์ก็โดนหนีบจนแหลกกลายเป็นเศษเหล็ก หลังจากที่ฟินตื่นมา เขาก็ได้มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับหุ่นยนต์ของเขา เมื่อฟินเห็นก็เสียใจที่ต้องมาเสียหุ่นยนต์สุนัขที่ซื่อสัตย์ตัวนี้ แต่ในโรงพยาบาลนี้ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะในการที่จะมานั่งเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะที่นี่มันอันตราย มันมีคนอื่นคอยเฝ้ามองอยู่ที่นี่ เพราะกับดักคุกกี้นั้น หรือตู้เก็บอาหารยานั้นล้วนแล้วแต่ฝีมือของมนุษย์ ฟินรีบพาหุ่นยนต์ของเขาขึ้นรถในทันทีและออกไปจากที่นี่ และนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าหุ่นยนต์ได้เจอกับการสูญเสียที่แท้จริง มันเป็นครั้งแรกที่ทำให้เจ้าหุ่นยนต์พูดไม่ออก ทันทีที่ทั้งสองขับรถออกไปจากโรงพยาบาล มันก็มีรถอีกคันหนึ่งขับตามพวกฟินทันที พวกเขาหนีออกจากที่นั่นได้สักพัก ฟ้าเริ่มมืด ฟินเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนขับรถตามพวกเขามา เขาสั่งให้หุ่นยนต์ขับรถเท่าที่รถคันนี้จะวิ่งได้ แต่รถ อาร์ วี คันนี้มันก็ช้าเกินไป พวกเขาทำได้แค่ปิดไฟหน้าและหลบเข้าไปใต้สะพานแห่งหนึ่ง พวกเขาจึงหลุดพ้นจากการไล่ตามจากพวกนั้นได้ ค่ำคืนนี้ทั้งเหนื่อยทั้งเศร้า ฟินได้บอกกับหุ่นยนต์ว่า หลังจากที่เกิดพายุสุริยะ คนที่อยู่รอดจะทำทุกอย่างเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด พวกเขาเริ่มทำร้ายและฆ่ากันเอง เพื่อที่จะได้มันมา ครั้งหนึ่งเขาได้เจอกับแม่ลูกคู่หนึ่ง แม่คนนั้นให้ลูกสาวของเธอ ถือปืนไว้กับมือ และได้บอกกับลูกว่าหากเจอคนแปลกหน้าก็ใช้ปืนที่ถืออยู่นั้นเล็งไปที่คนแปลกหน้าเลย ฟินกลัวว่าจะโดนพวกเธอทำร้าย เลยเลือกที่จะซ่อนตัว ไม่นานนักเขาก็ได้ยินแม่ลูกคู่นั้นเจอกับชายคนหนึ่งเพื่อที่จะแย่งทรัพยากรของแม่ลูกมา ชายคนนั้นถึงกับลงไม้ลงมือฆ่าพวกเธอ ฟินในตอนนั้นช่วยพวกเธอไม่ได้ เมื่อฟินเดินเข้าไปดูเขาก็เจอแค่ลูกหมาตัวหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าของลูกสาวของเธอ โลกในตอนนี้หากผู้คนเจอกับหมาเข้าแล้วก็จะกลายเป็นอาหารทันที ฟินที่โทษตัวเองไม่สามารถช่วยแม่ลูกคู่นั้นไว้ได้ เขาตัดสินใจจะปกป้องชีวิตของหมาตัวนี้ตราบที่เขายังมีลมหายใจอยู่ เขาออกเดินทางต่อไป เวลาได้ผ่านเลยไปอีกหลายวัน หุ่นยนต์ที่ขับรถให้กับฟินอยู่นั้น มันได้ชนเข้ากับผีเสื้อตัวหนึ่ง เจ้าหุ่นยนต์แปลกใจและได้ถามฟินขึ้นมาว่าทำไมข้างนอกถึงมีผีเสื้อล่ะ เพราะรังสี ยู วี ที่เข้มข้นขนาดนี้ มันน่าจะฆ่าทุกสิ่งที่มีชีวิตแท้ๆ ฟินที่ได้ยินหุ่นยนต์พูดจบ ฟินรู้ทันทีว่าแดดของที่นี่ไม่แรงมาก เขาเดินออกมาจากรถและรู้สึกได้ถึงแสงแดดอุ่นๆ มันช่างต่างจากแดดที่เขาเคยเจอก่อนหน้านี้ แดดที่ย่างสดทุกสิ่งมีชีวิตได้ภายในเวลาอันสั้นๆ ฟินลืมไปแล้วว่า นานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้อาบแดด ฟินดีใจมากๆ ถึงขนาดแต่งตัวอย่างเป็นทางการ พาสมาชิกครอบครัวทั้งหมดของเขาออกมาอาบแดด และพาเจ้าหมาเล่นโยนบอล ระหว่างที่เล่นโยนลูกบอลอยู่นั้น ฟินก็ได้สอนเจ้าหุ่นยนต์ให้เล่นโยนลูกบอลกับหมาด้วย แต่ไม่ว่าเจ้าหุ่นยนต์จะโยนลูกบอลไปกี่ครั้ง เจ้าหมาก็จะเก็บมาให้ฟินช่วงเวลาที่ฟินและหุ่นยนต์เล่นโยนบอลกับสุนัขอยู่นั้น ฟินก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาเกี่ยวกับตัวเองให้ยนต์ฟัง เมื่อก่อนฟินเป็นคนเก็บตัว ชอบอยู่คนเดียวมากๆ ที่ผ่านมาไม่เคยเดินออกจากบ้านเกิดเลยสักครั้ง และตอนที่เกิดพายุสุริยะเขาก็ไม่กล้าออกจากเมืองที่เคยอยู่ การเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเดินทางห่างจากบ้านเกิดที่ไกลที่สุดถึงมันจะเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แต่ฟินเองก็มีความสุขกับเรื่องนี้มาก ฟินได้นั่งมองเจ้าหุ่นยนต์อย่างมีความสุข จนกระทั่งเขากระอักไอเป็นเลือดออกมา ฟินรู้ตัวดีว่าเวลาของเขานั้นกำลังจะหมดลง เขากอดอำลาหุ่นยนต์ที่เขาสร้าง และกลับไปนอนพักผ่อนอยู่บนเตียง เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ฟินก็ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ หลังจากที่ฟินจากไป หมาที่เขาเลี้ยงก็หอนออกมาด้วยเสียงที่เจ็บปวด มันหอนอยู่อย่างนั้น เพราะว่ามันรู้ว่าเมื่อมีคนรักคนสำคัญของมันต้องจากโลกนี้ไป ในตอนสุดท้ายหุ่นยนต์ได้ฝังฟินตรงที่สะพาน การเดินทางของพวกเขา มันคือสะพานโกลเด้นเกต ที่นี่ถูกปกคลุมไปด้วยพืชสีเขียว กรงเหล็กที่สะพานโกลเด้นเกตเต็มไปด้วยรูปภาพและโน้ตถึงญาติพี่น้อง หวังว่าพวกเขาจะได้เจอกันอีกครั้ง ผู้คนอาจกำลังสร้างสังคมใหม่ที่ไหนสักแห่งใกล้ๆสะพานโกลเด้นเกต มันต้องมีความสุขที่ไหนอยู่สักแห่งในโลกใบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ